เก็บผักกาดหิ่น ถ้าตัดมันสิแตกมาอีกบ่ฮึ ถ้าตัดแหม ถ้าถอนนะ เฮ้ย ตัดเอาดีกว่า เผื่อมันแตกออกมาอีก ตัด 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 นี่ โอ้ ต้นอวบอวบ มีบ่หลาย ปลูกเท่านี้ ไง อาจ๊ะ เท่านี้หนึ่ง นี่คือผักกาดหิ่นนะจ๊ะนี่ ดู ต้นบักใหญ่เลย เอาวางไว้ก่อน คั้นส้ม กินกับป่นเนาะ เอาไปคั้นส้ม โอ้ สวยงาม ดูดิ นี่เราตัดเอาเผื่อมันจะขึ้นมาอีกเนาะ บ่ขึ้นก็บ่เป็นหยัง แต่เราตัดไว้ก่อน เผื่อมันแบบว่า ขึ้นแขนงมาให้กินอีกจังซี้นะ อวบๆ แปลงนี้ได้สองกำ <laughs> สองกำ นี่ สวยงาม โอ้ ผลผลิตของเรา ผักกาดหิ่น มะเขือเทศ ฟักทอง มะเขือเทศนะคะ ฟักทองได้ห้าลูกอยู่นะ